ผู้โดยสารคะ เรากำลังนำเครื่องบิน กรุณาตรวจสอบอีกครั้งว่าท่านไม่รัดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้ว และขอความกรุณาท่านผู้โดยสารห้ามนำเสื้อชูชีพออกจากเครื่องบิน ยกเว้นจะได้รับคำแนะนำจากพนักงานต้อนรับ ขอบคุณค่ะ
Tomato, you can in Scotland, but inside, glass house.
Very good. <laughs> You like it? โอ้ที่รัก สวยมากเลย Oh my God. Where you going, darling?
I don't know. Where am I supposed to go? Down there?
<laughs> Come on. <laughs> Spray water. Gosh.
Small, yeah. Is that right?
What baby?
The other coffee trees he showed us.
Coffee tree.
Yeah, they don't have many coffee pods, right? So they must be younger. Is that right?
Younger, yeah.
Right. Okay.
This one still green. เยอะจังเลย
Okay.
ยังไม่ออกลูกใช่ไหม
That's cool. If the branches are soft and it just bends over, then that's okay.
แต่
Groovy.
Oh my God.
A lot.
A lot, yeah.
And how long for these to be ready?
อ่ะนานเท่าไหร่ถึงจะ เก็บได้นะ
How long?
ถ้าต้นประมาณนี้เนี่ย มันต้องเป็น9ปี10ปีแล้วแต่ว่าถ้าจะเก็บ
พวกพระเหนื่อยนะคะฮัลโหล Where you going, darling?
To the top, my love.
<laughs> โอ้ สวยมากเลย
Vodka as well, and I can still do it.
<laughs>
Amazing.
นี่แน่
Tilak, I think you lost one down there, by the way.
Still there? Really?
I think you lost one down there.
Oh, not only one, many.
Oh, really?
<laughs>
Shit.
Oh gosh. นี่ นี่ สวนอยู่ข้างๆดอยช้างเด้อค่ะเด้อ นี่เก็บอะโวคาโดกัน โอ้เยอะแล้ว <laughs> เยอะแล้วเนี่ย สวยงามอุ้ย จับได้ไหมจับได้ไหม หมดต้นแล้วมั้ง <laughs> สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
Fuck, there's a lot of them, eh?
ฮะ
There's a lot of them.
Yeah. Run down to the floor. Right there, about two. ออร่าสุกหมดแล้วเหรอ
ได้แล้ว
นี่ข้างล่างที่เราสอยอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
ถ้าไม่เก็บแล้วมันก็จะร่วงแล้ว
เออ <laughs> เก็บใหญ่ฝรั่งเก็บใหญ่เลยนะคะท่าน <laughs> You doing well, darling.
Thanks. Still haven't dropped one.
<laughs> นี่นะ นี่เยอะแล้วเยอะแล้ว <laughs> Handsome นะ ฝรั่ง handsome นะ
ตลาดชอบ
Handsome นะ handsome นะ handsome man handsome man อู้อู้อู้ เก็บอะโวคาโด ผู้ใหญ่เป็นผู้รับ <laughs> สวยมาก ดอยสวยมากดูดอยช้างสูงมากด้วย
ดอยที่เห็นอยู่นี่คือดอยช้างนะ ก็ ดอยรูปลักษณ์ลักษณะเหมือนหัวช้างอ่ะเขาก็เลยตั้งชื่อว่า ดอยช้างนะคะเนาะ
อุ้ย เห็นทั้งหมดเลยนะ โอ้ย เป็นดอยที่ สวยจริงๆนะ นี่มีกระท่อม ที่นั่นแล้วเนี่ยนี่คือ ถ้ามีคนมาเที่ยวก็จะกางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็นอนกันนะคะนะ แล้วก็เห็น สวยงามเห็นหมดเลย นี่ทางนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ อันนี้ก็ไร่กาแฟ บริเวณนี้ก็จะเป็นไร่กาแฟนะคะ สวยมากดินก็สวยมากเลยนะ แล้วนั่นก็จะเป็นหมู่บ้าน เนี่ยนะคะมันไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะ สวยมากภูเขาสวยมาก
ความกัน คือความฝันเพื่อวันต่อไป
ไปได้บ่กล้าไปวะนี่ฮึ
กล้าบ่ล่ะลูกกล้าบ่ล่ะลูกกล้าบ่
จะกล้าไปไม่กล้าไปนี่ฮึ
ไม่เป็นไรเดินมาเดินมา ไม่เป็นไรลูกมาเดินมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่กล้าเดิน